ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวยเลยนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงเล็ก นะครับ เนื้อที่สองไร่นะครับ รอบข้างก็จะมี เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็มีแนวขอบเขตรั้ว นะครับ โดยรอบของเรานะครับ เราจะลงจากถนนลาดยางนะครับ ลงมา จากถนนลาดยางลงมาหนึ่งกิโลนะครับ แต่วิ่งตามทางถนนลูกรังเส้นนั้นนะครับ เส้นที่ตัดตรงไปนะครับ เส้นนั้นจะกว้างนะครับ เส้นนี้ก็จะเข้ามา จากมุมตรงนี้นะครับ มุมเสาไฟตรงนี้เข้ามาถึงแปลง นะครับ ก็ แค่นิดเดียวนะครับ โดยข้างเคียงนะครับ ก็จะมีเป็นบ้านสวนนะครับ อันนี้เขาปลูกส้มโอนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ แต่เราจะเข้า ตาม ถนนลูกรังเนี่ยนะครับ เข้ามาอีกนะครับ เราเลี้ยวจากถนน โดยรวมก็ออกจากแปลงนะครับหนึ่งกิโลนะครับ ออกจากแปลงเนี่ยหนึ่งกิโลวิ่งตาม ทางลูกรังวิ่งสะดวกนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยแต่น้ำประปายังไม่แน่ใจว่า ผ่านมาหรือยังนะครับ มีไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อยนะครับ รอบข้างก็จะเป็นสวนยางพารานะครับ สวนมะม่วงหิมพานต์นะครับเนี่ย นะครับ เป็นสวนมะม่วงหิมพานต์ โดยรวมนะครับออกจากแปลงนะครับ ออกจากแปลง ไปถนนลาดยางนะครับหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ห่างโรงพัก โรงพัก เขาสิงโตนะครับ ประมาณสักสองกิโลกว่าๆนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศร เส้นสามสามนะครับ เพียงแค่ เก้ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ แปลงยูคาแปลงนี้ หลักเขต นะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับ ลึกเข้าไปประมาณ อ่าลึกเข้าไปนะครับ ประมาณสัก ประมาณสักเก้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนั้นหน้ากว้างก็อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเมตร นะครับ นี่เลย นี่นะครับ มีเสาหลักเขตเรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้รถดันหักไปนิดนึง นี่นะครับ หลักปูนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดตรงไป นะครับ ฝั่งนี้เป็นของเรานะครับ ก็ยาวตั้งแต่ กอไผ่ นะครับ ยาวมาถึงบัตรนี้ก็ประมาณเกือบสี่สิบเมตรเลย นะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ ลึกยาวเข้าไป นี่นะครับ คือแปลงเนี้ยที่ยังไม่ได้ไถนะครับ แปลงของ ก็จะมีหลักเขตรอบเลย นะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดสองไร่เต็มนะครับ นะครับโฉนด ต้องการขายสองไร่เต็มนะครับมีการรางวัด แบ่งแยก นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาซื้อ โอน ซื้อโอนได้เลยนะครับสลักหลังไว้ ก็หรือจะยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยนะครับเป็นแปลงที่สวยเลย สี่เหลี่ยมนะครับสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับราคา สองไร่เนี่ยนะครับทาง คุณพี่เจ้าของตั้งไว้ ห้าแสนบาท นะครับพร้อมโอนทุกอย่างนะครับแต่ก็ต่อรอง ได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองมาชม นะครับแล้วก็ต่อรอง คุยกับทางเจ้าของ ได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่สวยนะครับตรงนี้ เป็นที่โคก ส่วนยูคาเนี่ยนะครับก็ คุณคุณจะเอาไว้หรือ หรือจะไงนะครับหรือจะขอไว้ก็ ก็ลองมาชมดูก่อนนะครับ นี่นะครับหลักเขตก็มาถึง ถึงริมนี้เลย นะครับถึงริมนี้ นะครับก็จะมีแนว แนวแบ่งเนี่ยนะครับเนี่ย จะมีระหว่างยูคา ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแนวแบ่งแยก นะครับ ฝั่งนี้สามไร่นะครับฝั่งนี้สามไร่ สามงานกว่านะครับอันนี้ เขาไม่ได้ขายนะครับไอ้แปลงที่จะขายก็คือตั้งแต่แนวแบ่งแยกตรงนี้มีหลักเขต ก็คือฝั่งนี้นะครับยูคานี่ปล่อยไว้สักหนึ่งปีนี้ก็ น่าจะตัดได้แล้วนะครับ แล้วก็ยาวไปหาหลักนู่นเลยนะครับหลักปูนนู่นน่ะ นะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลย เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงจำลองนิดนึงนะครับ โดยรวมนะครับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือถนนนะครับถนนลาดยาง เราวิ่งตาม เลี้ยวจากถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ถนนเส้นนี้จะถ้าออกถ้าออกมาเนี่ยเราจะเลี้ยวออกมา ถ้าจากแปลงออกมานะครับเลี้ยวเลี้ยวซ้าย ก็จะออกถนนสุวรรณศรเส้นสามสามนะครับระยะทางตั้งแต่แปลงออกมา ถึงถนนสุวรรณศรเก้ากิโลเท่านั้น แต่จากแปลงเนี่ยนะครับออกมา ออกมาเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าเมตรแล้วก็วิ่งออกมาอีกประมาณเก้าร้อย นะครับรวมๆแล้วก็หนึ่งกิโลนะครับออกถนนลาดยางนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ ด้านในเข้าไปก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้าน นะครับต้องการที่จะขายสองไร่เต็มนะครับก็คือแปลงนี้ ส่วนยูคาเนี่ยนะครับ นี่นะครับยูคานี่ไม่แน่ใจว่า ยังไม่ได้คุยกับทางเจ้าของนะครับว่ายกให้ด้วยเลยหรือเปล่าหรือเปล่านะครับ นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าเก็บไว้นะครับ เนื้อที่สองไร่เต็มราคา ตั้งไว้ ห้าแสนบาทนะครับ ยกแปลง นะครับ เป็นราคา พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ จะต่อรองยังไงก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ ด้านหน้าของเราจะเป็นสวนส้มโอนะครับ ด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นสวนส้มโอแล้วก็จะมีลวดหนามล้อม ล้อมไว้แล้วก็มีบ้านอยู่ตรงกลางนะครับแต่เราอยู่ติด กับสวนส้มโอเลยนะครับแต่เราอยู่ด้านหลัง นะครับ ด้านหน้าของเราก็จะติดทาง ลูกลังนะครับเนี่ย คุณคุณท่านใดนะครับชอบบรรยากาศ นะครับ นี่นะครับของเขาจะเป็นสวน สวนส้มโอลักษณะนี้นะครับเนี่ย นะครับของเราก็ติดแนวรั้วเขาแล้วก็ ประมาณ สี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้างสี่ประมาณสี่สิบ ลึกเข้ามาก็ ประมาณแปดสิบนะครับเนื้อที่สองไร่เต็มนะครับ นะครับ ด้านในก็มีเพื่อนบ้านนะครับติดติดกัน เดี๋ยวบัตรจะให้ชมด้านนี้ นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทาง เป็นทางเข้ามาได้เช่นกันนะครับก็ลงจากถนน ลูกรังวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับแต่ ไม่แน่ใจว่าระบุเป็นทางสาธารณะหรือเปล่านะครับตรงนี้ นะครับแต่ด้านหน้าของเราทางสาธารณะชัดเจนนะครับด้านหลัง เราจะวิ่งออกไปนะครับ ตามถนนลูกรังวิ่งออกไปเนี่ย ที่มองเห็นเนินแดงๆนะครับ พอข้ามป่ายางตรงนั้นไปปุ๊บก็จะเป็นถนนลาดยางแล้ว นะครับตีโดยรวมก็ตั้งแต่หน้าถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับหนึ่งกิโลนะครับที่วัดแลนด์แมป นะครับ ที่ด้านหน้าของเรานี่จะต่ำกว่าที่เรานะครับที่เราจะสูงกว่า นะครับเหมือนเหมือนที่ตรงนี้จะ slope ลงไปนะครับ ชายชายกลางๆครับจะเป็นนานะครับของเราอยู่ที่สูง นะครับระดับที่บัตรยืนตอนนี้สูงพอๆกับหลังคาเพื่อนบ้านเลย นะครับ ตั้งอยู่บ้านเขาสิงโตนะครับ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ของเราก็จะมาชนแค่ทิวกอไผ่นะครับทิวกอไผ่ แปลงนี้ คุณคุณท่านใดที่ต้องการซื้อที่เก็บนะครับตรงนี้เนื้อที่สองไร่เต็มเนี่ยนะครับ ราคาก็มาต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับส่วนไม้ยูคาเนี่ยเราจะเอาเก็บไว้ นะครับขายก็ พื้นที่ราคาหลักแสนนะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ที่ที่น่าสนใจนะครับ นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับก็จะสรุปย่อๆนะครับจะใช้เวลานานนะครับอยาก จะให้ชม แบบสบายๆนะครับเพลินๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ ระยะทางนะครับอ่า เก้ากิโลนะครับ ออกไปถนนลาดยาง หนึ่งกิโล แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาชม ที่ดินแปลงเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามาจากรังสิตก็ ระยะทางก็จะไกลนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ สนามบินสนามบินสุวรรณภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับ แล้วชลบุรีก็หนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทาง มาเปรียบเทียบจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว ระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลเท่านั้นเอง นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่แปลงเล็กๆต้องการเก็บไว้ ส่วนราคาก็มาคุยกับทางเจ้าของได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านแก้งนะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บ้านเขาสิงโตนะครับ ห่างโรงพักเขาสิงโตสองกิโลนะครับแล้วก็ห่างตลาดเขาสิงโตแค่ ประมาณสองกิโลเท่านั้นเองนะครับโดยรวมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจมีหลักเขตแดนชัดเจน นี่เลยนะครับก็ ตั้งแต่แนวแบ่งแยกเนี่ยร่องแคบๆตรงเนี้ยนะครับ ก็คือครึ่ง มีเสาปูนทั้งซ้ายและขวานะครับรอบเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่สองไร่เต็มนะครับ ทางเจ้าของตั้งราคาขายไว้ สองไร่ห้าแสนบาทนะครับแต่ยูคาเนี่ย บัตรยังไม่ได้ถามนะครับแต่คุณคุณท่านใดหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใด ที่สนใจจะซื้อพร้อมยูคาก็ลองทักเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ วันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ